สวัสดีท่านผู้ชมครับ ตอนนี้น้องกำลังไปขึ้นรถนะครับหลังจากจบการแสดงที่
พี่น้องที่รักลำวงครับเตรียมตัวได้เลยครับ เราไม่มีการรำถวายมือครับวันนี้
ถ้ำฤาษีเขางูนะครับแอดมินนาวเดินตามไปถ่ายนะครับ
อะไรฮะ อ๋อให้มีรำถวายมือด้วย
ได้ครับได้ครับ
อ่ะงั้นครับน้องๆครับเชิญด้านหน้าที่ฟอร์ก่อนครับวางของแล้วก็ไปตั้งตั้งทีมนะครับตั้งแถวด้วยนะ
ตั้งแถวได้เลยครับ
ไม่ต้องรอเก้าอี้ครบก็ได้ครับวางไว้ที่ขอบเวทีก่อน
อ่าวางไว้ขอบเวทีก่อนนะครับเดี๋ยว
เดี๋ยว เดี๋ยวเอาเก้าอี้เดี๋ยวขึ้นมาทีหลัง
เดี๋ยวเราจะได้รำถวายมือกันก่อนนะครับ
ถ่ายไม่ได้นะครับวันนี้เพราะว่ามัน ฝนตกฝนตกฝนตก
ไม่ถ่ายรูปแล้วเหรอ
ไม่ได้ถ่ายเพราะว่าฝนตกฝนตก
กลับจ้ะ
กลับเลยกลับเลย
เดี๋ยวเราจะได้ร่วมสนุกกันนะครับ วันนี้เข้าสู่บรรยากาศของรำวงประยุกต์
ฝนตกนะคะฝนตก
ถ่ายไม่ได้ครับ
รำวง ครับกับเราทีมงานสอนสุพรรณโชว์
ปล่อยๆเอ่อ
บ๊ายบายลูกสวัสดีจ้าบ๊ายบาย
เดี๋ยวเราจะขออนุญาตนะครับให้น้องๆนางรำของเราได้ทำหน้าที่ผู้เกียรติที่ดีกันก่อน
บ๊ายบายบ๊ายบาย
โดยการรำถวายมือเพื่อเป็นการสักการะบูชาครูบาอาจารย์และสิ่งศักดิ์สิทธิ์ครับ ในช่วงของการรำถวายมือครับขอความกรุณาบรรดามิตรรักนักรำทุกท่านอย่าไปขึ้นมาบนฟลอร์รำวงเนาะให้น้องๆนางรำของเราได้รำถวายมือกันก่อนก็แล้วกันเพื่อเป็นการเสียเวลาครับกับพวกเราทีมงานสอนสุพรรณโชว์ครับเพื่อเป็นการสักการะบูชาครูบาอาจารย์และสิ่งศักดิ์สิทธิ์นักเมตตาโมกรุณาพุทธปราณีพายินดียักษ์อินดูอิติปิโสภควานะโมพุทธายะสาธุสาธุสาธุ
นิ้วพนมลมวันทาตัวข้า ขอลูกไว้อย่าให้ตกต่ำเล่นร้องไร่รำมีแต่คำคนชม ผิดพลาดพังไปขออภัยเถอะนะ ลูกขอขมาผู้อบรม จะขอน้อมนำเพื่อรำถวาย จะขอตั้งใจรำให้พ่อชมให้สอนสุพรรณนี้มีแต่คนนิยม ลูกขอกราบก้ม น้อมนำรำถวายเอ่ย
พุทธบูชาธรรมบูชาสังฆบูชาพุทธประสิทธิธรรมประสิทธิสังฆประสิทธิองค์ประสิทธิกับเราทีมงานสอนสุพรรณโชว์ตลอดการแสดง สอนสุพรรณมาแล้วจ้า
น้องกลับแล้วนะคะ วันนี้ฝนตกไม่ได้ถ่ายรูปกับ เอฟ ซี
พี่น้องไม่ทันเตรียมตัวได้เลยฮะ จบจากเพลงนี้ ขึ้นบนฟลอร์กันครับ ฝนตกแค่นี้ทำอะไรพวกเราไม่ได้อยู่แล้ว
ช่วงเวลาต่อจากนี้ไปครับเรียนเชิญบรรดามิตรรักนักรำทุกท่านครับขึ้นสู่บนฟลอร์รำวงอันทรงเกียรตินี้ได้เลยไม่ต้องเขินไม่ต้องอายครับเข้าสู่บรรยากาศของรำวงประยุกต์รำวงชาวบ้านกับพวกเราทีมงานโซ
กลับแล้วกลับแล้ว
สุพรรณโชว์อ่ะไม่การเสียเวลาพร้อมแล้วก็ไปกันเลย
แฉะมากเลยพื้น
ครับบรรดามิตรรักนักรำทุกท่านครับผมเรียนเชิญได้เลยจ้า
โอ้ my god <laughs> เดี๋ยวขึ้น
สวัสดีทุกคนนะครับผม
แฉะแฉะแฉะ บ๊ายบาย เอฟ ซี ก็กลับด้วย <laughs> บ๊ายบาย